สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะแรกจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบตัวบีบผู้คุมนะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบสกูชี่สุนัขจิ้งจอกนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็สั่งไปเป็นเซตของจิ๋วนะคะ ทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ ก็จะเป็น หก ชิ้น หก แบบค่ะ ต่อมาจากจังหวัดอุดรธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบกระดาษโน้ตนะคะ ในที่ใส่อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระดาษโน้ตในตะกร้านะคะ อย่างละชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ แบบแรกนะจะเป็นขนมน้ำตาลแกะนะคะ ทั้งหมด สอง ชิ้น สอง ลายค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบสกุชชี่ขนมปังงานะคะ สั่งไป สอง ชิ้นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบอังปังแมนนะ อีก สอง ชิ้นด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสกุชชี่เฟรนช์ฟรายนะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นขนมนะคะ อันนี้จะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะหนึ่งกล่องค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบขนมสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตนะคะหนึ่งห่อนะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นมูสเค้กค่ะ ต่อมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นสกุชชี่อุนจินะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นสกุชชี่ขนมปังนะคะหนึ่งอันนี้นะคะจะเป็นขวดนมค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นแบบมันหวานนะคะ อันนี้สั่งไปหนึ่งห่อค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโยเกิร์ตกรอบนะคะ แบบรวมรสนะคะ ส่วนอันนี้นะจะเป็นแบบเยลลี่ลูกตาค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นกล่องสุ่มนะคะหนึ่งกล่องค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดระยองนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบหมาตาโตสกุชชี่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบผู้คุมสีแดงนะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นแบบเจ้าหญิงนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะมีเป็น medium bun นะคะ แบบสีเขียวนะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบ bun แมวนะคะ สีม่วงนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นปังแผ่นสุ่มซานิโอค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสกุชชี่ไซส์เล็กนะคะสี่ชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นแบบไอติมผลไม้นะคะหนึ่งและสกุชชี่ขนมปังนะคะ อีกสามชิ้นสามลายตามนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นมัดเมโลเคลือบช็อกโกแลตนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดพัทลุงนะคะ อันนี้นะจะมีเป็นขนมซองนะคะ ด้านล่างก็จะมีเป็นขนมสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะนี่จะเป็นแบบช็อกบอลไส้เคี้ยวหนึบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบขนมซองเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะจะเป็นเยลลี่ไข่ดาวพร้อมกระทะนะคะหนึ่งค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นขนมน้ำตาลแกะนะคะสองชิ้นสองลายค่ะ แล้วก็จะเป็นปากกากาแล็กซี่นะคะหนึ่งอันนี้จะเป็นเยลลี่ลูกนะคะ แบบลายต่างๆค่ะ แล้วก็ช็อกบอลลาวานะคะ กับเยลลี่ไข่ทอดนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่นะ กล่องต่อมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ อันนี้สั่งไปเป็นกล่องสุ่มขนมหนึ่งกล่องค่ะ ต่อมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นซาลาเปานะคะหนึ่งลูก แล้วก็อันนี้จะเป็นสลามนะคะหนึ่งกระปุกค่ะ ต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็น Pop It นะคะหนึ่งชิ้นกระรอกบีบนะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบกำไล Pop It นะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นข้าวโพดบีบนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็นี้นะคะจะเป็นแบบตัวบีบผู้คุมนะคะหนึ่งอย่างต่อมานะคะก็จะเป็นแบบของจิ๋วนะ อันนี้นะคะก็สั่งไปทั้งหมดหกชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นของเล่นเข่งนะคะ ทั้งหมดสองชิ้นนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดลำปางนะคะ แบบแรกนะก็จะมีเป็นแบบเยลลี่ไข่ดาวนะคะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่อมอกัสนะคะหนึ่ง medium bun นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบขนมปังอังปังแมนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสกุชชี่ผู้คุมนะคะหนึ่ง ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบสลามใสนะคะนี่นะ อีกสองกระปุกนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นของเล่นเข่งนะคะ อันนี้ก็สั่งไปทั้งหมดสองเข่งค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นของเล่นบีบนะคะ จะมีเป็นของเล่นบีบผู้คุมอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบปลานะคะหนึ่ง อันนี้จะเป็นขนมนะคะหนึ่งชิ้น อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบตัวบีบนะคะ เป็นการ์ตูนใส่ชุดคลุมนะคะสองชิ้นค่ะ อย่างต่อมานะจะเป็นเยลลี่ไข่ดาวพร้อมกระทะนะคะ แล้วก็จะเป็นพีชบีบนะคะ กระรอกบีบนะหนึ่ง แล้วก็นี้นะคะจะเป็นแบบขนมน้ำตาลนะคะ ที่เหลือนะจะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลตนะ
ต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบมาม่าเผ็ดนะคะสองห่อค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบสกุชชี่อังปังแมนนะคะหนึ่งอันนี้นะคะจะเป็นขนมน้ำตาลแกะนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบของจิ๋วนะคะ อันนี้นะสั่งไปทั้งหมดสิบสองชิ้นนะคะ ก็จะคละแบบกันไปประมาณนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบแปด คนมากๆเลยนะคะ